สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ ติดถนนสายหลัก หมายเลข 4024 ค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 56 ตารางวา อยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนสายหลักเลย อยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ ที่ดินเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมแนวยาวนะคะ หน้ากว้างติดถนนสายหลักอยู่ที่ 20 เมตรค่ะ ด้านหน้าของที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือเลย เหมาะที่จะเปิดกิจการร้านค้าร้านอาหารต่างๆ หรือว่าจะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศก็ได้ค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็ปลูกพวกผลไม้ พืชผักสวนครัวต่างๆไว้เต็มพื้นที่เลย หรือว่าเราจะเปิดกิจการร้านค้าต่างๆได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ดินเราติดถนนสายหลักเลยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน การเดินทางสะดวกสบาย มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ปลูกพวกผลไม้หลากหลายชนิดเลย มีทั้งกล้วยมะม่วงนะคะ แล้วก็พืชผักสวนครัว เช่น มะนาว มะกรูด ตะข่า ตะไคร้ มีหมดเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยที่จะซื้อเก็บก็ได้ หรือว่าจะเป็นบ้านสวนก็ได้ เปิดกิจการร้านค้าต่างๆได้เลยค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็มีบ้าน1หลังค่ะ มี2ห้องนอน 1ห้องโถง 1ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องครัว แล้วก็1ห้องน้ำค่ะ ด้านหน้าก็เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ พร้อมเก็บผลทานได้เลย มีเพื่อนบ้าน การเดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ ราคาขายยกแปลงเพียง 1,950,000 บาทเท่านั้น ทั้งบ้านพร้อมที่ดินเลยค่ะ เนื้อที่1ไร่2งาน 56 ตารางวา ตัวบ้านนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะคะ บ้านไม่ได้มีประวัติอะไรเลยค่ะ สร้างได้ประมาณสัก10ปีนิดๆนะคะ ตีฝ้าปูกระเบื้องทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ มีทั้งหมด2ห้องนอน แล้วก็ห้องโถงตรงนี้ค่ะ โล่งๆ แล้วก็1ห้องครัว 1ห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านนะคะ ก็ประมาณคร่าวๆนะคะ ประมาณสัก130 ตารางเมตรได้ค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงนะคะ แถวนี้เป็นที่เนิน น้ำไม่ท่วมแน่นอน เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าเปิดกิจการร้านค้าร้านอาหารต่างๆได้เลย ทำเลดีนะคะ ติดถนนสายหลักเลยค่ะ ส่วนโซนตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำส่วนด้านหลังสามารถเดินทะลุออกไปยังตรงที่สวนที่ปลูกผลไม้ได้เลยค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ก็มีบ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลาอยู่1บ่ออยู่ตรงด้านหลังที่ดินด้วย เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆบ้านรอบๆที่ดินของเราค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนติดถนนสายหลักลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ไม่ต้องรีโนเวทเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เป็นโฉนดนส4จคุดแดงนะคะ น้ำประปาไหลแรงเลยค่ะ เพราะว่าแท้งน้ำประปาอยู่ด้านข้างของที่ดินเราเลย ด้านบริเวณรอบๆก็ปลูกพวกผลไม้ พืชผักสวนครัวต่างๆ ด้านหน้าติดถนนสายหลักหมายเลข 4024 เลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ มีรถสัญจรไปมาตลอดทั้งวันเลย ด้านหน้านะคะของที่ดินเราฝั่งที่ติดถนนสายหลัก 4024 หันหน้าไปทางทิศเหนือ หน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตรค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราอยู่ที่ 93 กิโลเมตร จากอบต.เตาปูนค่ะ อยู่ที่ 6.9 กิโลเมตรนะคะ จากวัดเขาช่องพาน ถ้ำค้างคาวร้อยล้าน เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัสนะคะ อยู่ที่ 12 กิโลเมตรค่ะ จากตัวอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธาราม ตลาดโพธารามนะคะ อยู่ที่ 23 กิโลเมตร มีทั้งมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวแกง แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ มีพืชผักสวนครัวปลูกไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ที่ดินเราเป็นที่เนินนะคะ แถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอน ส่วนด้านหลังของที่ดินก็จะเห็นวิวภูเขาลูกโตๆเลยค่ะ อยู่ด้านหลังของที่ดิน ด้านในก็ปลูกพวกผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะ ที่อยู่ในที่ดินเรา พร้อมเก็บผลทานได้เลย ดินในที่ดินเป็นดินดำล้วนเลยค่ะ เป็นที่เนิน เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ หรือว่าจะปลูกบ้านเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกอลวกนะคะ มีปลูกต้นกล้วยพร้อมเก็บผลทานได้เลยค่ะ ส่วนด้านข้างทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของที่ดินนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านค่ะ หาของทานสะดวกสบาย การเดินทางสะดวกสบายเลย จากวัดหนองมะค่านะคะ โรงเรียนวัดหนองมะค่า ตลาดนัดนะคะ ห่างจากบ้านอยู่ที่ประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะ ภายในที่ดินก็มีต้นมะพร้าวหลายต้นเลย พร้อมเก็บผลทานได้เลย มีต้นกล้วย พืชผักสวนครัว มีมะม่วงนะคะ ส่วนด้านหลังของที่ดินก็มีบ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลาอยู่1บ่อค่ะ บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบายเลย บ้านสวนพร้อมที่ดินเนื้อที่1ไร่2งาน 56 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ราคาขายยกแปลงนะคะ เพียง 1,950,000 บาทเท่านั้น ติดถนนสายหลักหมายเลข 4024 ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของที่ดินกันนะคะ ที่มีบ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลา แล้วก็จะมองเห็นวิวภูเขาตรงนี้เลยค่ะ บ่อด้านหลังตรงนี้เป็นบ่อของเพื่อนบ้านนะคะ แต่ด้านหลังเราก็มองเห็นวิวภูเขาสวยๆอยู่ด้านหลังเลย หลักเขตหลักหมุดของที่ดินค่ะมีครบทุกจุดเลย ส่วนตรงนี้เป็นบ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลาของเรานะคะ เพิ่งดูดน้ำจับปลาไปเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศก็ได้ มีบ่อน้ำ ปลูกต้นไม้ไว้แล้ว พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าติดถนนสายหลักด้วย ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านทำสวน ทำการเกษตรกันค่ะ หลักเขตของที่ดินทั้ง 4 จุดนะคะ มีครบเลย สังเกตด้านข้างของที่ดินเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่ไถอยู่ดินแถวนี้เป็นดินดำล้วนเลยค่ะ ด้านหลังของที่ดินก็ปลูกต้นกล้วยไว้บางส่วนด้วย หลักเขตหลักหมุดของที่ดินมีฝังไว้ครบทั้ง 4 จุด ด้านหลังด้านก็ด้านหน้าของที่ดินเลย หลักเขตเพิ่งรังวัดใหม่ๆไปเลยค่ะ หลักเขตพร้อม เป็นโฉนดนส4จคุดแดง สาธารณูปโภคพร้อม บ้านเลขที่พร้อมต่างๆพร้อมเลยค่ะ นี่บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบายเลย จากกรุงเทพนะคะ เดินทางประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งนะคะ จะมาทางบ้านโป่งก็ได้ อำเภอบ้านโป่งก็ได้ หรือว่าจะมาทางอำเภอโพธารามก็ได้ค่ะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลย เหมาะมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบที่ดินทำเลติดถนนสายหลัก มีบ้านให้หนึ่งหลัง แล้วก็พื้นที่ที่เหลือก็ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะ พร้อมเก็บผลทานได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็มีบ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลา1บ่อ ทำสวน ทำการเกษตร แล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้เลย สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมนะคะ ด้านข้างของที่ดินเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลย กล้วยที่อยู่ในที่ดินก็เก็บผลทานได้เลยนะคะ มีทั้งมะพร้าวแกลง แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม ประมาณสัก 5-6 ต้นเลยค่ะ ที่อยู่ในที่ดินพร้อมเก็บผลทานได้เลย มีต้นกล้วยนะคะ ออกผลให้เราเก็บได้แล้ว พืชผักสวนครัวพร้อม แทบไม่ต้องปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ที่ดินเราเป็นที่เนินนะคะ ไม่ต้องปรับต้องถมเลย พร้อมเข้าอยู่ได้เลย จะซื้อเก็บก็ได้ หรือว่ามาเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ เปิดร้านค้าร้านอาหารต่างๆได้เลยนะคะ ราคานี้ 1,950,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นโฉนดนส.4 จ.คุดแดงเลย บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่1ไร่2งาน 56 ตารางวาค่ะ ทำเลดีติดถนนสายหลักเลย ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะพร้าว ต้นไม้ ภายในที่ดินก็ร่มรื่นเลยนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย เก็บผลทานได้แทบทุกอย่างเลยค่ะ มีมะพร้าว มีกล้วย มีมะม่วง พืชผักสวนครัว มะกรูด มะนาวต่างๆ มีหมดเลย ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ